สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนมาพ้อกับนิดเมียฝรั่งบ้านๆอีกแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ เข้ามากะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณสุผู้สุคนที่ติดตามเนาะค่ะ ที่ติดตามทุกยอดไลค์ทุกยอดคอมเมนต์เด้อค่ะ ที่ให้กำลังใจกันเสมอมาเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ ว่ามาเบิ่งว่าข่อยมีอีหยังมาสู่เบิ่ง สู่หมู่เจ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเช็ควันไข่ตกเนาะจ้ะ เช็ควันไข่ตก ข่อยเช็คมา 2 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไม่ติดนะคะ บ่ติดย้อนหยัง บ่ติดย้อนผัวเล่นเกม ติดเกม คือวันไข่ตกคือไม่ได้สนใจทำอะไรเลย เล่นเกมอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อันคุณใหม่เล่นสนใจแต่เกมอย่างเดียวจ้ะ กะมื้อนี้สิมาเช็คเบิ่ง แล้วกะข่อยมีสงสัยว่าที่ข่อยเช็คมา 2 เดือนน่ะ คือว่าเช็ควันแรกแล้วกะเจอวันไข่ตกเลยนะพี่น้อง เพิ่งจะวันที่ประมาณหลังจากที่ข่อยเป็นเมนส์แล้วประมาณวันที่ 11 จังซี้ วันที่ 10 วันที่ 12 จังซี้ เช็ค อ่ะ ไข่ตกแล้ว คือว่าข่อยแปลกใจว่ามันผิดปกติ เพราะว่ามันตกเร็วเกินไปหรือเปล่านะพี่น้อง 2 เดือนเลยจ้ะ เพราะว่าข่อยจะเช็คก่อน เพราะว่าเช็คก่อนวันไข่ตกก็อยากให้มันชัวร์เนาะว่ามื้อใดมันสิตกแท้ๆจริงซี้ พอมาเช็คเบิ่งวันที่ 11 12 เอง พอเจอไข่ตกแล้วพี่น้อง ปกติน่ะ คนเฮาเนาะที่มีรอบเดือน 28 มื้อ จะหาร 2 ก็ต้องเป็นวันที่ 14 ต้องเป็นวันที่ 14 จ้ะ อันนี้วันที่ 11 12 ไข่ตกแล้ว มามื้อนี้สิเลยสิมาอันลองเบิ่ง สิมาลองเบิ่งว่า มันจะตกหรือบ่ตก ถ้ามันตกก็แสดงว่าเครื่องเสียนะพี่น้อง เพราะว่าข่อยเป็นเดือนที่แล้วนะ ข่อยเป็นเมนส์วันที่ 27 เนาะ 27 มื้อนี้ก็ว่าฮอดแต่วันที่เท่าใด วันที่ 4 หรือวันที่ 5 นับเบิ่งไปพี่น้อง นับเบิ่งวันที่ 27 27 28 29 30 1 2 3 4 5 เพิ่งจะ 8 วันเนาะ 8 มื้อ ข่อยสิมาเช็คเบิ่งว่า มันจะเป็นแบบใด เฮาต้องมาพิสูจน์เบิ่ง ถ้ามันตกแสดงว่าเครื่องบ่ตรง บ่ถูกต้อง มันเป็นไปบ่ได้ว่ามันจะตกไวขนาดนี้เนาะจ้ะ มาเลยมาลองเบิ่งค่ะ พิสูจน์กันให้เห็นจะๆ เดี๋ยวกันนะพี่น้อง ข่อยงับลงก่อน หมู่เจ้าจะเห็น อันนี้เป็นเยี่ยวแล้วจ้ะ อันนี้เป็นปัสสาวะนะคะ ต้องพูดว่าปัสสาวะเนาะ จึงจะสุภาพนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นแท่งตรวจพี่น้อง ลืมบอก อันนี้เป็นแท่งตรวจนะคะ ซื้อมาแต่วอลมาร์ทจ้ะ ลืมแล้วว่าจักบาท อันนี้จะเป็น แท่งจุ่มเยี่ยวลงไปจ้ะพี่น้อง เวลาตรวจก็ถอดออกไปจั่งซี้ มันก็สิมี หม่องนี้มันเป็นคล้ายๆสำลีจ้ะ เห็นบ่ บ่น่าจะเห็น เพราะว่ามันเป็นเหลื่อมๆ เนี่ย เป็นคล้ายๆสำลี เป็นแผ่นน่ะพี่น้อง แข็งๆ นี่เนาะ เวลาสิเช็คเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาสิเช็คกะยัดแท่งเข้าไปก่อน ภาพมันเป็นเหลื่อมๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ขออภัยเด้อค่ะ นี่ เอาด้านลูกศร ลูกศรเข้าหากัน เห็นลูกศรบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เนี่ย ลูกศร เอาลูกศรเข้าหากันจั่งซี้จ้ะ มาเช็คกันเลยเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ ก็เอาด้านนี้จุ่มปัสสาวะเฮาลงไปเลยพี่น้อง ประมาณ 2-3 วินาที 2-3 วินาที ก็เอาจัก 10 วินาที <laughs> พอแล้ว เอาขึ้นมาจ้ะ พอเอาขึ้นมาก็เอาฝาอันนี้ปิดไว้เลยพี่น้อง ก็รอจ้ะ รอ มันสิขึ้นว่า นี่จ้ะ มันสิขึ้นเป็นลูกศรแบบนี้ แสดงว่ารอนะจ๊ะ มารอดูพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นหน้าอะไร คือเป็นมะม่วงสิ เป็นมะม่วงนะพี่น้อง ก็ขยับออกก่อน ประมาณส่ำนี้เนาะ เขาบอกว่ารอประมาณ 5 นาทีจ้ะ จั่งจะโชว์ ลูกจ้ะ อยากมีลูกก็ปล่อยมาปีกว่าแล้วกับไอ้ไม้ มาอยู่อเมริกาก็ปล่อยเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ติดจักเดือน ก็เลยลองซื้อแท่งตรวจวันไข่ตกมา 2 เดือน เดือนนี้เป็นเดือน 3 จ้ะ เฮาอายุหลายเฮาต้องใช้ตัวช่วยอะพี่น้อง อายุหลายแล้วเนาะ หรือว่าผู้ใดจะนับวันประจำเดือนก็ได้เด้อพี่น้อง เป็นวันที่ ถ้ารอบเดือน 28 มื้อก็หารสองอะพี่น้อง มื้อนั่นก็เป็นมื้อที่วันไข่ตกของเฮา แต่ว่ามันก็สิบ่ชัวร์คือแท่งแบบนี้เนาะ หลายคนใช้แท่งอันนี้แล้วก็ท้องก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เลยลองซื้อมาใช้ลองเบิ่ง คือโดนแท้ ปรับหามุมก่อนจ้ะ ปรับหามุมก่อน ใช้เวลา 5 นาทีจ้ะพี่น้อง ก็โดนเติบ แท่งนี้ใช้ได้ อายุงานใช้ได้โดนอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าแท่งนี้ใช้แล้วก็ต้องเอาไปทิ้งเนาะ เพราะว่ามันมีให้เปลี่ยนอยู่หลายอันอยู่ ในกล่องหนึ่งซื้อมาเป็นกล่องเลยจ้ะ ใช้ได้เทื่อเดียว แท่งที่เฮาจุ่มปัสสาวะ แต่เขาจะตัดย่อให้เบิ่งอยู่จ้ะ เพราะว่าถ้ารอมันจะโดนโพด เดี๋ยวจะตัดออก ตัดคลิปให้มันสั้นเนาะ จั่งสิบ่ได้เสียเวลาถ่า ที่จริงเขาให้วางนาบเด้พี่น้อง ให้วางราบ แต่นี่ข้อยย้านอยากให้เจ้าเห็น เห็นบ่ ขึ้นแล้วจ้ะ เป็นวงกลมแสดงว่าบ่ตก ถ้ามันขึ้นวงกลมจั่งซี้พี่น้อง แสดงว่าไข่ยังไม่ตกนะคะ นี่พี่น้อง ขึ้นหน้า เมื่อกี้มันขึ้นหน้าเนี่ย หน้าวงกลมแสดงว่าโล แสดงว่าต่ำ บ่ ไข่บ่ตกเลยว่าซั่นเถาะ มันขึ้นหน้านี่ เมื่อกี้นี่ ถ้าขึ้นหน้านี่ที่สองเนาะจ้ะ หน้าที่สองเป็นไฮ จะเป็นหน้ายิ้มแล้วก็กระพริบกระพริบนี่หมายถึงว่าเฮาแบบว่ามีความเสี่ยงที่เรามีเพศสัมพันธ์แล้วเราจะท้องได้ในมื้อนี้เนาะจ้ะ นี่หน้าที่สอง อันนี้เป็นหน้าที่สาม เป็นหน้ายิ้ม ยิ้มแบบบ่กระพริบเลยจ้ะพี่น้อง นี่หมายถึงว่าวันไข่ตกของเฮาเนาะ เฮาจะสามารถที่จะปฏิสนธิวันนี้เฮาสามารถได้ว่าตั้งครรภ์ได้สูงนะพี่น้อง มื้อไข่ตกของเฮา ของผู้หญิงนี่จะมีรอบไข่ตกอยู่มื้อเดียวเองเด้อพี่น้อง วันไข่ตกแค่ 1 วันเท่านั้น ก็เลยต้องเอาตัวช่วยนี่มาซอยนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮานับมื้อนับเว็น บางเทื่อประจำเดือนเฮามันคลาดเคลื่อน มันก็อาจบ่ถูก บ่ต้อง บ่ตรงก็มีเนาะ ก็ซื้อมาเป็นกล่องแบบนี้จ้ะ ข้างในก็จะเป็นแท่งนั่นล่ะ แท่งตรวจหลายอันอยู่เนาะจ้ะ ก็ใช้ได้โดน ใช้ได้โดนเลยทีเดียวคุ้มอยู่จ้ะพี่น้อง นี่แสดงว่าไข่ยังบ่ตก ถูกต้องแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งวันที่ 9 เดี๋ยวอีก 2 มื้อเดี๋ยวจะมาเทสสู่เบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาสาธิตสู่เบิ่งอีกว่าจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะ เห็นบ่ ว่าอันโทษว่าแต่เครื่องอันเสียว่าติ บ่แต่แท้ แสดงว่า 2 เดือนที่แล้วไข่ตกอีหลีจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มาพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ